Session ถัดมาเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมพามาคุยเรื่องของ SQL Server on Linux Docker นะครับ and deploy to Azure นะครับ โอเค ใน session นี้เป็นคุณธีรานิตนะครับ พงษ์ทองเมืองนะครับ หรือ Aaron นะครับ โอเค จาก Admin Codesanook page เรียนเชิญนะครับแหม Aaron ครับ เชิญครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับสู่นะครับ SQL Server Community นะครับ session ต่อไปนะครับ เป็น session ที่ผมจะมาแชร์เรื่องของ SQL Server on Linux Docker นะครับ มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ผมชื่อธีรนิตพงษ์ทองเมืองนะครับหรือว่า Aaron นะครับ ตอนนี้เป็น แอดมินเพจ Codesanook นะครับ แล้วก็ช่วยนะครับในการที่ contribute นะครับตาม Facebook Group นะฮะต่างๆ อย่างเช่นตัว .NET Thailand นะครับ ตัว React Thailand หรือตัว SQL Server นะครับ Thailand ตัวนี้ผมก็สามารถเข้าไปนะครับ พูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ มีเว็บไซต์นะครับ codesanook.com มี GitHub นะครับ Codesanook ก็จะเป็นชื่อนี้นะครับ สามารถเข้าไปได้ แล้วก็นี่ก็เป็นตัว Certificate นะครับที่ผมมี เราจะพูดถึงเรื่องของ Docker 101 นะครับ ต่อมาเราจะพูดคุยถึงประโยชน์นะครับของ SQL Server นะครับ on Linux นะครับ Container นะครับว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะฮะ หลังจากนั้นเราจะลองนะครับ set up นะครับ SQL Server on Linux Docker นะครับ และลองใช้ command ต่างๆนะครับในการที่จะสร้าง SQL Server Instance ขึ้นมานะครับ ลอง connect ด้วยตัว ที่ชื่อว่า Azure Data Studio นะครับที่เป็น cross platform นะครับ ใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ Linux นะครับ สุดท้ายผมจะพูดถึงเรื่อง Open Source Project นะครับที่โค้ชสนุกทำอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านด้วย สามารถที่จะให้ feedback ผมกลับมาได้นะฮะสำหรับสไลด์และ source code นะครับไม่ต้องกังวลนะฮะเรามีให้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอานะครับตัวสไลด์และ source code ไปวางที่นี่นะครับ มาเริ่มกันด้วย Docker 101 นะครับแรกเลยก็คือรู้จักว่า Docker คืออะไรนะครับ Docker เป็นตัว tool ตัวหนึ่งนะครับ เป็น Open Source นะครับ ตัว Core Engine ของเขาเนี่ยเขียนด้วย Go ครับ Docker ช่วยเรานะครับในการที่จะจัดการเรื่องของการ develop นะครับ deploy นะครับ run application นะครับให้เร็วขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นด้วยสิ่งที่เรียกว่า container สังเกตว่าผมกาสีแดงอยู่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่ผมกาสีแดงอยู่เนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเฉลยว่ามันคืออะไรนะฮะ แล้วก็ Docker นะครับก็เป็นตัวที่ช่วยให้เรานะครับจัดการแพ็กเกจนะครับรวมนะครับตัว source code นะครับ library ต่างๆนะครับ พวกไฟล์ต่างๆ ที่จำเป็นนะครับ รวมเป็นก้อนเดียวกันนะครับทำเป็น image นะครับ มีคำหนึ่งนะฮะ ที่เรียกว่า image เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ และสุดท้ายครับไอตัว Docker เนี่ยก็จะช่วยให้เรานี่สามารถที่จะรันตัวแอปพลิเคชันนะครับได้ในทุกๆ เครื่องนะครับ ทุกๆ environment เนี่ยให้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะครับอ่ะเนี่ยครับก็เป็น น่าจะเกิดเป็นภาพที่โดนใจหลายท่านนะครับ ก็ it works on my machine มัน work ที่เครื่องผมเนาะเออแล้วทำไมแบบพอขึ้น production แล้วมันไม่ได้เออทำไมแบบเฮ้ยขึ้นไปแล้วไม่ได้ว่ะพี่ ก็ Docker มาช่วยตรงนี้นะครับ เป็นอวสานของ it works on my machine นะครับต่อไปนะครับเป็นประโยชน์ของ Docker นะครับอันดับแรกเลยนะครับ Docker ตัวเขาเองเนี่ย portable ครับ คือสามารถนะครับเอาไปใช้ได้อย่างสะดวกนะครับ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Docker Image ที่ bundle ทุกอย่างนะครับ ที่จำเป็นสำหรับแอปพลิเคชันเข้ามาด้วยกันนะครับเขา lightweight เนื่องจากตัวเขาเองเนี่ยครับมีแค่ Docker Engine นะครับเขาจะแตกต่างกับพวก virtual machine ก็คือไม่มี OS เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้นะครับช่วยในเรื่องของการที่ใช้ memory น้อยลงนะครับ ไม่ต้องดึง resource ส่วนนี้contribute ไปกับตัว OS นะครับทำให้เราเหลือ resource ไปใช้กับ application level ได้อย่างเต็มที่นะครับ consistency ครับก็คือทราบมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็แบบเฮ้ยมัน work ทุกเครื่องเหมือนกันนะฮะตั้งแต่เครื่องที่ develop เครื่องที่ test environment เครื่องที่ production นะครับทำงานได้เหมือนกัน efficient ครับตัวเขาเองนี่เขาค่อนข้างทำงานได้ไวครับปุ๊บ run command ไม่กี่ครั้งเอา launch SQL Server ใช้ได้แล้วนะฮะซึ่งถ้าใครมีประสบการณ์นะครับกับการติดตั้ง SQL Server ในอดีตเนี่ยโอ้โหต้องใช้เวลาอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงถูกไหมฮะแต่ตัวนี้รวดเร็วครับเป็นแบบเวลาน้อยกว่านาทีครับพูดกันในระดับแบบ second นะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับที่เรื่องของการที่ใช้ less นะครับ less resources ก็คืออย่างภาพที่เปรียบเทียบระหว่างตัว virtual machine กับ Docker นะครับจะเห็นได้ว่าตัว virtual machine ตัวนี้นะครับแอปพลิเคชันนะครับที่รันอยู่ใน virtual machine ตัวนี้เราพยายามแบ่งเขาออกเป็นแต่ละ VM แต่ละตัว ทีนี้ VM แต่ละตัวเนี่ยเห็นไหมฮะแต่ละตัวก็ต้องมี OS ของเขาเอง เพราะฉะนั้น resource ก็จะถูกดึงไปใช้ส่วนนี้ครับ แต่ถ้ามองในภาพ Docker เห็นไหมฮะ Docker Engine ปุ๊บก็เป็น isolate application level เลยทันทีนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมความแตกต่างเนี่ย ตัวนี้ครับตรงผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวสไลด์นี้ทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะฮะ ต่อมานะครับมาดูการติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดตัว Docker นะครับ อันนี้จะเป็นแบบเป็นลิงก์ที่ผมให้ไว้นะครับ จะไปง่ายๆเลยคือแบบเข้าใจทุกท่านสามารถจะติดตั้งได้อยู่แล้วนะครับ ผมได้แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ คือก็จะมีเวอร์ชันแตกต่างกันเวอร์ชัน Windows ก็ลิงก์หนึ่งเวอร์ชัน Mac ลิงก์หนึ่งนะครับ Ubuntu แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ใช้ตัวเครื่องที่เป็น Windows นะครับ ก็คือผมใช้ตัวนี้ติดตั้งผ่านตัวนี้นะครับ พอติดตั้งได้แล้วนะครับเราก็สามารถใช้งานต่อได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปต่อนะครับ เมื่อกี้ถ้าจำกันได้เนี่ยผมแปะไว้ 2คำนะครับ คือคำว่า Docker Image กับ Container ผมแปะค้างไว้นะครับ ตอนนี้มันคืออะไร 2คำนี้มาเข้าใจกันนะฮะตัว Docker Image นะครับ ให้เรามองอย่างนี้ครับ มันก็เหมือนกับ template แม่แบบนะครับ ในการสร้างตัว Container นะครับ มี image สร้าง container ได้ และนี้ image ก็คือประกอบด้วยพวก file system นะครับ พวก source code พวก configuration library DLL ต่างๆ ของแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเอาไปสร้างตัว container container ก็คือตัว running instance นะครับ ที่เกิดจากตัว image นั่นเองนะครับ Image เป็นแม่แบบสร้าง container ทีนี้ถ้าเกิดในมุมมองของเราวันนี้ใช่ไหมครับ เราจะมี SQL Server Instance ใช้ใช่ไหมฮะ เราก็เริ่มจากการที่เรามี SQL Server Image แล้วเราก็ใช้ image ตัวนี้ครับสร้าง SQL Server Instance นะครับที่รันอยู่ในตัว container นั่นเองนะครับโอเค ทีนี้ผมมีแนวคิดอีกอันหนึ่งครับ ถ้าเรามองภาพกลับไปนะครับ จากพื้นฐานของ OOP นะครับ Object Oriented Programming นะครับ เรารู้ว่าเรามี class ใช่ไหมครับ แล้วเราใช้ class เนี่ยสร้าง Object หรือ Instance นะครับ ถ้าเรา map ภาพนี้กลับมาที่ตัว Docker นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตัว image นี่ก็เหมือนกับ class ถูกไหมครับ แล้วก็ตัว container ก็เหมือนกับ instance นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัว image สร้าง container นั่นเอง ในทำนองเดียวกันนะครับ ก็เพื่อให้เห็นภาพที่กลับมาพื้นฐานที่เราเข้าใจกันนะฮะ จะช่วยให้แบบเราเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจการ discuss เรื่องนี้นะครับ เข้าไปที่ลิงก์นี้ได้นะครับ ผมแปะไว้ให้แล้ว เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับ การที่เราจะมี SQL Server ไว้ใช้ใช่ไหมฮะ วันนี้นะฮะเราต้องมี image แล้วเราจะหา image จากที่ไหน น่าจะมีบางท่านน่าจะทราบมานะ ก็คือ Docker Hub นะครับ เอนี่คือลิงก์ของเขานะฮะหน้าตาของ Home Page ประมาณนี้ สังเกตว่าจะมี Search Box อยู่นะฮะ ก็คือ image ไม่ได้มีแค่ SQL Server นะครับ เออ มันมี image อื่นๆ อีกเยอะแยะนะครับ เช่นเราอยากจะทำ database ตัวอื่นบ้าง เช่น MySQL ก็มีนะครับ อย่างเช่นอยากจะทำพวก เว็บแอปพลิเคชันนะครับ เราก็มี image ที่แบบเป็นรวม bundle นะครับของพวกไอตัว ASP.NET Core พวกนี้นะครับ พร้อมใช้หรือว่าพวก Redis Cache พวกนี้ครับ เราก็มา search image นี้ได้ แล้วเราก็สามารถจะสร้าง instance เหล่านั้นขึ้นมาที่รันอยู่ใน Docker container ได้นะตัว image เนี่ย นอกจากเราจะมี image ของ SQL Server Linux เรายังมีตัว image ที่เป็นตัวของ Windows ด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยไอตัวเนี้ยมันเป็นแค่ experiment นะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เอามาทดลองเล่นได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Linux ที่เราจะสาธิตในวันนี้ จะเป็นตัวที่เราสามารถใช้ production นะครับ เรารู้จักพื้นฐานต่างๆของ Docker ไปแล้วในเชิงทฤษฎีนะครับ นี่ใกล้ความจริงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราจะลองแบบใกล้โค้ดกันนะฮะ ก็นี่เป็น command ต่างๆนะฮะที่ใช้ในการรันตัว Docker นะครับ ที่ผมติ๊กไว้นะฮะที่มีเครื่องหมายถูกนี่คือเป็นตัวที่จำเป็นนะฮะที่เราจะคุยกันวันนี้นะฮะตัวแรกเลยนะครับก็คือตัว Docker pull นะฮะและตัวที่ 2 คือ Docker run นะฮะ สำหรับตัว command อื่นๆนะครับใครสนใจนะครับไดอะแกรมตัวนี้ก็สามารถจะไปที่ลิงก์นี้ได้นะฮะตัวนี้เป็นตัวที่ผมสร้างมาจาก Graphviz นะครับเป็นเขียนโค้ดอย่างเดียวครับแล้วก็ generate ตัวกราฟนี้ขึ้นมานะฮะรู้จักกับ command ทีละตัวดีกว่านะฮะตัวที่สำคัญที่จะ demo ในวันนี้นะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือตัว Docker pull นะฮะ ไอ้คำสั่งของ Docker นะครับง่ายๆเลยครับตัวเขาเองก็จะเริ่มด้วยตัว command ของเขาใช่ไหม Docker ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัว verb ของเขาตัวนี้ pull นะฮะแล้วก็ตัวไอ้พวก parameter ต่างๆ อย่างตัวนี้ก็คือเขาคือDocker pull และสุดท้ายนะครับตัวสำคัญของเขา parameter ตัวหลังก็คือ image คือ image file ที่เราต้องการ pull ลงมานะครับเก็บไว้ที่เครื่องเรา คือ command นี้ครับเป็น command ที่ดูดนะครับตัว image จาก Docker Hub เมื่อกี้นะครับที่ผมพูด ลงมาเก็บที่เครื่องนะฮะ อย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าผม search ตัว SQL Server นะครับที่ Docker Hub ผมก็จะได้หน้าประมาณนี้ และด้านขวามือ ผมก็จะมีลิงก์นะครับของตัว URL นะครับ ตัวนี้ผมลิงก์ตัวนี้ command ตัวนี้ผมสามารถ copy มารันไว้ที่เครื่องได้เลยครับ โอเคคำสั่งต่อไปนะครับ เมื่อเราได้ image แล้วถูกไหมฮะ เราต้องการจะสร้างตัว container นะครับที่เป็น running instance ที่มี SQL Server อยู่ในนั้นนะครับ เราก็ใช้คำสั่งตัว docker run ขึ้นมานะฮะ ตัว docker run ตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานนะครับเหมือนกับตัว docker pull เมื่อกี้เลยนะครับ ลักษณะ pattern ของเขา เพียงแค่ว่าเขาจะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาครับ option ที่นะครับเจาะจงนะฮะเจาะจงใช้กับตัว SQL Server เป็นหลักนะครับ อย่างเช่นคำสั่งที่เราใช้กันต่อไปนะฮะตัว docker run ตัวนี้ก็จะมีตัวสิ่งที่เป็น option ที่ตัว -e ตัวนี้นะครับกับ SQL Server อย่างเช่นตัวแรกก็คือเป็น environment variable นะฮะเป็นตัวการ accept license agreement นะครับ ตัวถัดมาฮะ SA passwords ที่เชื่อว่าทุกท่านก็คงคุ้นเคยอยู่ดีนะฮะ work กับ SQL Server ก็จะรู้ว่าเรามี SA user ถูกไหมฮะ เราก็ set password ที่นี่นะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัว set port นะครับ นี่ผมไฮไลท์ตัว port ตัวแรกนะครับ ตัวหนาเนี่ย เพราะว่าตัวหนานี่คือเป็นตัวที่ host นะครับ ตัวหลังก็คือเป็นตัวที่อยู่ในคอนเทนเนอร์นะครับ เป็นตัว SQL Server ในคอนเทนเนอร์นะครับ เป็นการ map นะครับ เวลาที่เราจะ access ตัว SQL Server นะครับ ผ่านตัว tool อย่างเช่น SSMS หรือ Azure Management Studio นะครับ เราก็จะ map ตัวนี้นะครับจะใช้ผ่านพอร์ตตัวนี้ แล้วก็สามารถ access ตัว database ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น name นะครับเราจะใช้เพื่ออ้างอิงนะครับ เวลาที่เราจะ represent ใช้ command ต่างๆ เราปกติเราก็ใช้ ID ของ Docker Docker จะมี ID นะครับ เวลา container launch ขึ้นมา เราก็มีแต่ถ้าเรามี name นี้ก็ช่วยให้เราสามารถ reference เขาง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายเลยก็คือ image ที่เรา pull ลงมา สังเกตว่าผม mark ตัวนี้หนานะครับ ตัวนี้เป็น tag ก็คือเหมือน specific version นะครับ อันนี้ผมเมื่อกี้ตอน tag นะครับ มันจะมี GA ถ้าเกิดใครสังเกตเห็นนะครับ ตรงนี้ผมก็แปะไว้ให้ด้วยว่าความหมายของเขาคืออะไรนะครับ มีลิงก์ให้ด้วย ถึงเวลา demo กันนะครับ ผมจะโชว์การใช้งาน command นะครับ เมื่อกี้ที่พูดถึงคือ pull run นะครับ แล้วก็จะ connect database นะครับ ด้วย Azure Data Studio นะครับ โอเค อันนี้ full screen นะครับ ทุกท่านเห็นชัดเนาะ อันนี้คือหน้าจอของตัวSQL Data Studio นะครับ ตัวนี้เป็น tool ที่ cross platform นะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกนะครับ เป็นตัวที่สามารถจะใช้ plugin ของ VS Code ก็ได้นะครับผมจะ browse นะครับไฟล์นะครับ เข้ามาเนี่ยความสะดวกมากก็คือไอไฟล์ demo ทุกอย่างเนี่ยผมก็เอามาลิงก์เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ได้เลยนะครับเนี่ยเปิดด้วยตัว Azure Data Studio ได้เลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ ผมเตรียมมาแล้วนะครับ command แรกก็คือ docker pull นะครับ อันนี้เพื่อความสะดวกนะครับเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นกันนะครับ Docker pull แล้วก็ตามด้วย image ของเรานะครับ มี tag ก็คือผม specific version ตัวนี้นะครับ ผม copy มานะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยมี terminal ใช่ไหมครับ จริงๆเขาก็คือ PowerShell ผมปิดไปก่อนแล้วกันเนาะจะได้เริ่มใหม่เห็น ผมคิวไป ผมใช้ control backtick นะครับ ตัวหนอนนะครับ ตัวหนอนที่เข้าใจกัน อย่างนี้ก็ launch ขึ้นมานะครับ ผมเคลียร์นะครับ ให้มันหายไปนะครับว่างๆ แล้วก็วางเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะ pull ตัว image นะครับ ลงมาที่เครื่องของเรานะฮะครับ เหมือนเธอไป อ่ะของผมจะไวหน่อยเพราะว่าผมเคย pull มาแล้วนะครับ แต่ของบางท่านเนี่ยถ้ายังไม่เคย pull มาก่อนเนี่ยจะใช้เวลาแบบบางครั้งนะครับ แล้วแต่ network ความเร็ว network นะฮะอาจจะถึง 10 นาทีด้วยซ้ำนะครับ โอเค ถัดไปนะฮะผมจะเคลียร์ตัวนี้ และผมจะใช้ Docker run นะครับDocker run นะครับคำสั่งของเขาอย่างเมื่อกี้นะครับทวนให้อีกครั้งนะฮะก็จะมีพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ที่ส่งไปเป็น environment variable นะครับ มีพอร์ตนะครับ map จากตัวเครื่องนะครับข้างนอกนะครับเครื่อง host ไปที่ข้างในนะครับ ตัว SQL instance ข้างในนะครับ แล้วก็มี name reference ไว้ใช้งานนะครับทีหลังนะครับ นี้ผมแล้วก็ตัว image ที่โหลดมาแล้วนะครับ โอเค copy มา วางนะฮะ enter นะครับ ตัวนี้ก็จะ launch ตัว container ขึ้นมานะครับ จาก image โอเค เห็นไหมฮะ เราจะเห็น process ต่างๆของ SQL Server นะครับ ขึ้นมา อ่ะทีนี้เราตอนนี้ฮะ เราก็มี SQL Server Instance นะครับ อยู่ในตัว container Linux container ตัวนี้แล้วนะฮะครับ ทีนี้อยากจะลอง connect ดูบ้างนะครับทำยังไงนะครับ ให้กลับมาที่นี่ครับตัว connection นะครับ ตัวนี้นะ มีปุ่มนี้ฮะ new connection ปุ๊บโอเค server นะครับ ก็คือเครื่องของเราถูกไหมฮะ ก็คือ localhost ถูกไหมครับ localhost โอเค ทีนี้เรามีพอร์ตใช่ไหมครับ เรา custom port นะฮะ ปกติมันคือ 1433 นะครับ default แต่ของเรา map ตัว host ใช่ไหมครับ ก็คือ 1 1401 แบบนี้ครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ เราต้องใช้เป็น SQL login นะครับ เพราะเราใช้ user SA ทีนี้ password เมื่อกี้นะครับ 12345 นะครับ ABC แล้วก็เปอร์เซ็นต์ครับผม เดี๋ยวผมจะกดติ๊กนี้นะครับ connect ข้างหน้าก็ไม่ต้องพิมพ์อีก โอเค เข้าไปแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้นะครับ จะได้เห็นง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวปิดไปก่อน ทีนี้สังเกตนะครับ เราจะมี node ฝั่งนี้นะครับ ผมขยายนิดนึงนะครับ System Database เห็นไหมฮะ จะมี Database ทุกตัวนะครับ ที่เป็นของ System Master ที่เราคุ้นเคยนะฮะครับ อ่ะโอเค เราจบส่วนที่เป็นการ demo พื้นฐานนะครับของ Docker Pull Docker Run นะฮะแค่นี้นะครับ ถ้าเกิด บางท่านที่ใช้ผ่านแค่ GUI ก็คือตอนนี้ก็มี SQL Server ใช้งานแล้วนะครับผมจะเห็นว่าสะดวกมากเลยแป๊บเดียวนะครับ เรา launch ขึ้นมานะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว โอเค ถัดไปนะครับ ผมกลับไปที่สไลด์นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะแบบ connect นะครับ เข้าไปข้างในคอนเทนเนอร์บ้างจะทำยังไงถูกไหมครับ ตัวนี้นะครับ Docker มีคำสั่งนี้ชื่อว่า docker execute นะครับ exec แล้วเราจะ pass ตัว option นะครับ it เข้าไปนะครับ i ก็คือ interactive mode นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์คำสั่งเข้าไปได้ ส่วน t ก็คือ sudo tty นะครับ มันก็คือจะ output ตัว response กลับมาให้เรานะครับ ที่ console แล้วเราเนี่ยฮะ SQL Server เราได้ใช้แล้วครับ name นะครับ เป็นการอ้างอิงนะครับ ตัว container ของเราเอง แล้ว bash ก็คือ เวลาเรา launch ขึ้นมาใช่ไหมฮะ เราจะ execute ทำให้ shell ของเราครับอยู่ใน bash นะครับ ใช้คำสั่งต่างๆของ bash ได้ เช่น ls นะครับ list data ตรงนั้นนะครับ directory ตรงนั้น แล้วก็ pwd นะฮะ cat เพื่อ get content นะครับ เราอยากดู release อย่างนี้ หรือ who am I นะครับ ใคร login อยู่นะครับ ก็คือใช้ command bash ได้หมดนั่นเอง ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ ผมใช้คำสั่ง docker exec อย่างนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมไฮไลท์ให้ดู เนี่ย อย่างเงี้ย ผมเปิด PowerShell ขึ้นมาใช่ไหมฮะ ตัวนี้มี docker ตัวนี้รันอยู่ใช่ไหมฮะ ผมสามารถจะใช้คำสั่งนี้ docker exec it SQL server bash สุดท้ายนะครับ สังเกตนี่ มันจะเป็น shell ของ Linux ขึ้นมาแล้ว แล้วผมสามารถใช้ cat แล้วก็ parameter ตัวนี้ใช่ไหมครับ เพื่อจะอ่าน release ทุกอย่างใน etc แล้วก็จะ launch ออกมาเนี่ย output อย่างนี้ขึ้นมา ว่า release ตัวนี้เป็น Ubuntu ตัวนี้นะเวอร์ชัน16.4 เป็นต้นนะครับ ตัวมาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นก็คือเข้าไปในคอนเทนเนอร์ได้แล้วใช่ไหมครับ มี environment ต่างๆเป็น bash อีกตัวนึงก็คือเป็น SQL command นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือน utility tool นะครับ เป็น command line tool ในการ connect ตัว SQL command เพราะฉะนั้นการใช้งานของเขาครับก็คือจริงๆก็คือไปที่ path ที่เก็บตัว SQL command นี้นะครับ แล้วก็ pass parameter อย่างเช่น user คือ sa นะครับ ตัว password นะครับ p password การใช้งานก็คือหลังจาก execute ตัวนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถจะพิมพ์นะครับคำสั่ง SQL เมื่อใดก็ตามที่เราต้องการจะหยุดนะครับเพื่อ execute นะครับ เราก็พิมพ์ go เข้าไปนะครับ แล้วก็ enter ถ้าอยากจะออกจากทั้ง 2 ตัวเมื่อกี้นะครับ ตั้งแต่ตัว execute นะครับ ตัว SQL command ตัวนี้ให้เราทำอย่างนี้ครับ ก็คือถ้าเราอยู่ในตัว SQL command นะครับ ก็พิมพ์ quit นะครับ หรือ console C ก็จะออกไปได้นะฮะ หลังจากนั้นเราต้องออกอีก step หนึ่งก็คือออกจากตัว Linux ตัว bash shell เมื่อกี้ก็คือให้พิมพ์นะครับ exit นะครับ ใน terminal หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือหลังจากที่เรา เข้ามาแล้วจาก ไอตัว docker exec ใช่ไหมครับ เราก็จะมี shell อย่างนี้ เราก็พิมพ์ตัวนี้ครับ SQL command แล้วก็ pass parameter เข้าไป แล้วเราจะได้บรรทัดที่1นะครับ ก็คือเนี่ยพร้อมใช้เป็น prompt อย่างนี้ เราก็ select version ดูอยากรู้ว่า SQL Server ตัวนี้เวอร์ชันอะไร แล้วพิมพ์ go และ enter เราก็ได้ข้อมูลนี้กลับมาครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ มาดู demo ต่อไปนะครับ ไอ demo นี้ผมจะเป็นการนะฮะรวมนะฮะ combine การใช้ exec แล้วก็การใช้ตัว SQL CMD SQL command นะครับ เพื่อจะ ให้execute SQL file เดียวกันนะฮะ step แรกนะครับ เนื่องจากเรามีตัว SQL นะครับ ตัว Docker container ตัวนั้นรันอยู่นะครับ ทีนี้เราต้อง stop เขาก่อนนะครับ แล้วก็ remove นะครับ ตัว container นี้ออก หลังจากนั้นนะครับ ถัดไปผมก็จะ launch ตัว container ใหม่ขึ้นมา แต่คราวนี้ผมจะ launch ด้วยการ map นะฮะ map ตัว โฟลเดอร์นะครับของเครื่องผมเนี่ยให้ใน container มองเห็นเพื่อจะได้เป็นการแชร์นะครับ แชร์ตัว database file ที่เราจะ execute นะครับ ถัดมาจากนั้นนะฮะผมจะทดสอบว่าตัวนี้ไอตัว attach folder ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยมันมองเห็นจริงๆเนาะในตัว container มองเห็นตัว SQL file ที่ผมต้องการจะ execute เนาะสุดท้ายนะครับผมก็จะ execute ตัว SQL file เนี้ย ด้วยคำสั่ง docker execute แล้วก็ตัว SQL command นะครับ เป็นการแบบ combine ไอ้พวกนี้เข้าด้วยกันนะฮะ ผมมองว่าตัวนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับในการทำพวกเราสคริปต์นะครับเป็นคำสั่งทำ automation นะครับโอเค เดี๋ยว demo กันนะครับ ถ้าจำกันได้นะครับเมื่อกี้ โอเค ผมกลับมาที่ตัว demo folder นะครับ จะมีตัว create database with SQL file นะครับ step แรกเลยนะครับ เนี่ย ผมใช้ 2คำสั่งนี้เข้าด้วยกันนะครับ มี semicolon คั่นนะครับ เขาก็จะ stop ตัว SQL Server ตัวนี้ที่รันอยู่นะครับ ตัว Docker container ที่รันอยู่นะครับ สุดท้ายก็จะ remove ไปด้วย เดี๋ยวก่อนนี้ launch ตัว PowerShell ขึ้นมานะฮะ ตัวนี้รันอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ย control C นะครับ แบบนี้ เคลียร์หน่อย โอเค แล้วผมกลับไปเอาเนี่ย โอเค โอเค กลับมาที่นี่ นี่ นะฮะ เป็นแรกนี่คือเป็นการ stop return ที่ 2 นี่เป็นการ remove แล้วนะครับ ถัดมาหลังจากนั้นนะครับผมใช้คำสั่งนี้ครับ docker run นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แตกต่างกันเฉพาะที่ตอนนี้ ตัวนี้แหละครับ หลักก็คือ v นะฮะ v volume เนี่ยฮะ ผมมีการ map นะครับ นี่คือ current working directory นะครับ กับตัว demo folder นะครับ ก็คือในนี้ถ้าเรามองเนี่ย มันจะมี demo folder อยู่นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยที่เก็บพวก script file ต่างๆ ถ้าขยายด้านนี้ก็จะเห็นนะฮะพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะไป execute ตัวเนี้ยครับ ตัวในไฟล์เนี้ย โอเค copy มานะครับ ผมเคลียร์ตัว terminal ผมวางนะครับ enter เขาจะ launch โอเค มัน อ๋อ มีนิดนึงครับ trick นิดนึงก็คือ D นะครับ detach คือ จะไม่ล็อก process นี้ไว้นะครับ ก็คือหลุดไปเลยนะครับ แต่เขาก็รันอยู่นะครับ ทีนี้ verify นะครับ เข้าไปนี้ โดยใช้ Docker execute เหมือนกันนะครับ เป็น interactive mode นะครับ และ SQL batch โอเค เข้าไปแล้วเห็นไหมฮะก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง ls นะครับของ batch demo สังเกตว่าเห็นไหมฮะ ผมจะมีคำสั่งนี้ไฟล์ไหมฮะที่ผมจะ execute ก็คือ create database นะครับ SQL นะครับ และตอนนี้นะครับ ถัดไปผมจะ exit ออกมา โอเคออกมาแล้วนะครับ เราไป verify ตัว create database sql สักครั้งหนึ่งนะครับ ตัวที่เราจะ execute ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ครับ ก็คือ change กลับไปที่ master ใช่ไหมครับ แล้วก็จริงๆก็คือ default connect มันก็เป็นที่ master อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ explicit ไปเลยนะครับ แล้วก็ create database โค้ดสนุกนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมใช้คำสั่งนี้นะครับ เป็น store procedure นะครับ เพื่อจะ list มาว่า database ในเครื่องนี้มีอะไรบ้างนะฮะโอเค แล้วผมก็จะใช้คำสั่งนี้ครับตัวครับ นี่ไงก็คือใช้รวมกันนะครับ ก็คือ execute นะครับ แต่ว่าไม่มี it นะครับ ไม่เป็น interactive mode ก็คือ execute แล้วก็ตัว container ตัวนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะใช้ SQL cmd parameter ของ SQL cmd แต่ทีนี้จะเพิ่มตัวนี้เข้าไป ก็คือ i ก็คือ input file นั่นเอง แล้วก็ใส่ไฟล์นี้เข้าไปใช่ไหมฮะ เรารู้แล้วไฟล์นี้ข้างในนี้มองเห็นแล้วนะครับวางปุ๊บ enter นี่มาแล้วก็จะมีตัวcode database นะครับ อันนี้นะครับเป็นกิโลไบต์นะครับผมเป็น file size โอเค ทีนี้นอกจากจะส่งไปเป็น input file ได้ใช่ไหมครับ ถ้าอยากจะ execute และออกมานะครับ แต่ว่าเป็น raw SQL ปกติก็ทำได้ครับ ใช้ตัว Q นะครับ เนี่ยเหมือนกัน ก็คือตัวนี้จะ list ตัว database ทั้งหมดใน server นะครับโอเค เหมือนกันเลยครับ เนี่ยได้ออกมานะครับทำนองเดียวกัน เนี่ยครับ แล้วก็ผมให้ทิปไปนิดนึงนะครับ ก็คือตัว SQL นะครับ ตัวไอตัวเนี้ย SQL command เนี้ยเราสามารถถ้าเรา execute เท่านี้นะครับ เราก็จะมีได้ตัว option ทั้งหมดขึ้นมาครับผม โอเคครับ ก็ให้ในตัว demo พวกนี้นะครับ มีลิงก์ต่างๆ ที่ประโยชน์แปะไว้ให้แล้วนะครับ สามารถไปติดตามดูกันได้นะครับ โอเคต่อไปนะครับ ก็อย่างที่แจ้งเมื่อกี้นะครับ แจ้งให้ทราบก็คือตัวที่เราไม่สามารถจะแบบcover ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นแบบการ deploy หัวข้อน่าสนใจนะครับ อย่างเช่นการ deep นะครับ ลงลึกในเรื่องของ Docker volume นะครับ หรือเรื่องของ deploy ลง Azure นะครับ deploy Docker ลง Azure แล้วก็เรื่องของการ backup restore นะครับ ก็เดี๋ยวผมคิดว่ามันจะเป็นแบบ เนื้อหาที่จะพูดใน session ถัดไปนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็น Open Source ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวCodesanook Thailand Administrative Division 2 นะครับ ผมว่าปัญหานี้ทุกคนเจอกันบ่อยเวลาจัดการ Database ก็คืออยากมีฐานข้อมูลจังหวัดอำเภอตำบลใช่ไหมฮะ แล้วเท่าที่เราเจอกันเนี่ยมันจะมีแบบในระดับที่เป็นแค่แบบ ฐานข้อมูล Data นะครับที่มีให้เราไป execute เป็น SQL query อย่างเช่นแบบเป็น MySQL script เป็น SQL Server script ใช่ไหมฮะ เออ มัน specific กับ vendor เกินไปใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่ค่อย up to date บางอันนี่ข้อมูลก็มีความคลาดเคลื่อน มีความผิดพลาดเงี้ย ผมก็เลยอยากจะทำเป็นเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ที่มี data source ตัวเดียวนะครับ แล้วก็สามารถจะ export นะครับ ออกมาเป็นอย่างเช่นที่เห็นนะครับ มี MySQL SQL Server Oracle นะครับ SQLite นะครับ เราสามารถที่จะ custom ตัวคอลัมน์ต่างๆ ได้ custom table ที่จะออกไปได้นะครับ แล้วผมคิดว่าในอนาคตก็คือเราอยากจะทำให้ตัวโปรเจกต์นี้นะครับ ที่ทุกท่านสามารถจะมาสร้างเป็น request นะครับ ในการอัปเดต คือให้คนที่แบบเอ้ยอยู่ในพื้นที่นะครับ หรือทราบข้อมูลเนี่ยสามารถช่วยให้แบบข้อมูลนี้ up to date ได้นะครับ แทนที่เราจะไปเอามาจาก static data อย่างเดียว แล้วก็ปีละครั้งอัปเดตหรือไม่อัปเดตเลย หรือข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยก็มาช่วยกันนะครับ เป็นแบบ collaborate กันนะครับ เหมือน open source project แบบนี้ครับ โอเค ก็ เท่านี้ครับ แล้วก็ฝากโค้ชสุขด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตัวสไลด์ต่างๆไว้ที่นี่นะครับผม โอเค ขอบคุณครับ